จี่หอมๆ ครับ เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง มื้อนี้ หอม ใส่เข้าไปครับ เห็ดเฟือง ตำแหลกๆ ครับ เบิด ตำครับ มันมุ่น ใส่เข้าไปครับ มักหน่อยใส่หลาย มักหลายใส่หน่อย โอ้ บ่แม่นนี่ มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย นี่ หิมะตก รุ่นหิมะตก เฮ้ย เต็มถ้วยครับ กินครับ แซ่บๆ ผักหลายๆ บาด สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกับท้าวข่อล่ออีกเช่นเคยครับ บ่เว้าหลายครับมื้อนี้ แซ่บๆ ตำแจ่วเห็ดเฟือง หรือเห็ดฟาง จี่ มาหั่นครับ จี่มาเลย หอมๆ ใส่ถ่าน ตำแซ่บๆ ผักกะบ่มีหยังหลายเด้ ผักเม็กแหน่ อิหยังวะนี่ บักแข้ง แตง ถั่ว มะระ จักขี้นกขี้บ่นกนี่ ผักกาดหิน บ่ครับ เขีย มา แซ่บๆ ครับพี่น้อง โอ้ หลายแล้ว ยัดยัด ยัดอย่างเดียว นี่ ขาดบ่ได้ พริกหน่วยครับ แซ่บๆ ครับ คุย เบ้ พี่ ถือกันหลาย แซ่บครับ หอม นี่ แซ่บ ม่วนครับ ผักกาด มันก็เฮ็ดตรงๆ ทุกกัน คุยหลายเลยนะ ลองเบิ่ง โอ้โอ้ คุยดีหลาย จนหลุดมือครับ ผักบ่ ผักบ่เอาหยังจักอย่าง แค่ถามก็ตอบคำเดียว บ่ ผักเบื่อ นี่ เริ่มจากแจ่ว แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่ง มันมีน้ำซด ซดคือเอา คลิปนี้ครับ แซ่บๆ ครับ ตำแจ่วเห็ดเฟือง แบบจี่ใส่ถ่านหอมๆ ครับ แซ่บคือกันครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมนะครับเด้อ สั่นกระดิ่ง ต้องแลงต้องแลง ปักหัวฉิงไคให้นำ แชร์หลายๆ นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคน เดี๋ยวเบิ่งวิธีทำครับ ท้ายคลิป มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ จี่หอมๆ ครับ เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง หอม นี่ครับ เห็นบ่ครับ <laughs> มื้อนี้พามานี่ครับ ตำแจ่วเห็ดฟาง เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง แซ่บๆ ครับมื้อนี้ แจ่วเห็ดเฟียง หอมแดงเผา ใส่เข้าไปครับ เห็ดเฟือง ตำแหลกๆ ครับ
เขาเรียกตำแจ่วเห็ดเฟือง หอมเตะดังหวนๆ เห็ดเฟือง
เบิด ตำครับ ให้มันมุ่น จั่งสิเข้าเคียงครับ หั่นผักครับ ผักก็บ่มีหยังหลายเด้ นี่ หอมต้น หอมเปรย์ ผักชีจีน ขาดบ่ได้เด้ครับ ผักแป้น ภาษาไทยเอิ้นหยังบุล่ะ ผักแป้น รู้จักไหมครับ ผักแป้นเอาออกก่อน หั่นตามใจชอบครับ มักใหญ่หั่นใหญ่ มักน้อยหั่นน้อย บ่มีสูตรตายตัว อันนี้ก็มักไผมักมันคือกัน นี่ ใส่เข้าไปครับ ส่วนผักแป้นนี่ก็ยาวจักหน่อยครับ เอานิ้วหนึ่งเลย มักน้อยใส่หลาย มักหลายใส่น้อย โอ้ บ่แม่นนี่ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย นี่ แล้วปรุงครับ เครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะแยะ น้ำปลา ยี่ห้อไหนก็ได้ ปลาร้า แล้วแต่คนชอบ ยี่ห้อไหนก็ได้ ส่วนอันนี้ขาดไม่ได้ครับ ผงนัว มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายครับ เบิ่งพี่ หิมะตก รุ่นหิมะตก ยั่วครับ ตำแฮงบ่ได้เด้ ยั่วครับ ยั่ว ยั่ว ตายแล้ว เสียงแมว บ่ใส่เนาะ ตายแท้บ่ ยั่ว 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 มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ ซิมครับ ซิม ซิม แซ่บครับ แซ่บ ออก ใส่ถ้วยครับ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย แซ่บ หอมครับ หอมบักพริกเผา หอมหนังเผา เห็ดก็หอมนะครับ หอมถ่าน หนังไก่ นี่ เต็มถ้วย เฮ้ย เต็มถ้วยครับ ไปกินครับ แซ่บๆ ผักหลายๆ บาด